ก็สวัสดีกันด้วยครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ sk2.z TV เหมือนเช่นเคยนะครับ และเกมที่คุณกำลังรับชมนั่นคือ Dragon Nest นะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการอัพสกิลนะครับ ก็ วิธีการอัพสกิล Moonlord สาย PVP ผสม PVE นะครับ ก็ การอัพสกิลแบบของผมนี้ก็จะเป็นการอัพแบบมั่วๆตามความเข้าใจของผมนะ บางคนก็อาจจะอัพแตกต่างจากนี้ไปนิดหนึ่งหรืออาจจะไปดูของเซิร์ฟนอกนะแต่ของผมจะอัพแบบนี้คือ ผมจะเอาเท่าสกิลที่ผมใช้บ่อยที่สุด สาย Warrior ก็จะอัพ Heavy Slash 1 Impact Punch 1 แล้วก็ Impact Wave 1 ที่ผม ไม่ใส่เพิ่มเพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะใน PVE ส่วนใหญ่จะใช้ใน PVP ก็อันนี้ก็ Rising Slash ก็ 6 แล้วก็ เนี่ย Circle Break 6 อันนี้จะเอางัดขึ้น 3 ครั้งแล้วก็ผมก็จะกดตีรัวๆนะครับ ไว้ PVP แล้วก็อันนี้ก็จะง้างอมตะมา ตอนง้างขึ้นอ่ะ ตอนกระโดดอ่ะ ประมาณ 0.3 วิ นี้ก็ HP 4 แล้วก็MP ทั้งหมด 4 นะครับ ที่ผมไม่อัพอันนี้เพราะว่า INT ผมเยอะอยู่แล้วนะครับ คือ INT เยอะก็ผมก็เลยไม่อัพอันนี้ Max HP นะครับRelief 6 อะไรวะ แป๊บหนึ่งนะ ถ้าใส่แล้วมันจะเปลี่ยนเป็น5นะ คือผมอัพผิดมานิดนึงก็ขี้เกียจจะรีด้วยดิ เป็น5โอเคครับ ก็ถ้าอัพก็ให้อัพเต็ม6ไปเลยนะครับ อันนี้ถ้าอัพก็อัพเต็ม6ไปเลย มันจะ debuff remove 3 ก็คือ มันจะ remove buff ให้ทั้งหมด3ช่องนะ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะ3ช่องนะครับ ก็ อัพ ให้เต็ม6นะครับ แล้วต่อไปก็สาย Sword Master Triple Slash 3 Deep Strength 3 Hacking Stance 3 แล้วก็ Rage 3 แล้วก็อันนี้ Infinity Edge 2 Moonlight Splinter เต็ม Psycho Slash เต็ม แล้วก็ Cursed KF เต็ม Half Moon Slash เต็ม แล้วก็ ulti นะครับ คือ Great Wave เต็มนะครับ อันนี้ก็ ถ้าเจาะเกาะผมอัพแค่7นะ เพราะว่า คือผมจะเอาพวกอันเนี้ยไปลงอย่างอื่นด้วยก็เลยอัพแค่7คือ เจาะเกาะมันก็ อัพ8อัพ9มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะ มันแตกต่างกันแค่ damage นะครับ ก็อัพไปแค่7พอ Brave ก็ อัพไปเต็มเลย ให้มันไอเนี่ย Attack ATK เพิ่มอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมไว้ PVP ก็คือ 7.5 วินะ ก็เลยอัพมาเต็มเลย Eclipse ก็1พอ อันนี้ก็1 Dash Combo Dash Slash ก็1อันนี้ก็2เพื่อเอา อันนี้ให้มันได้200นะครับ อันนี้ก็89แล้วก็ โอเค อันนี้ก็ Parrying มันเป็น เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับท่าเคาน์เตอร์นะครับ พอกดปุ๊บพอศัตรูมาตี แป๊บหนึ่งนะ เนี่ย มันจะเป็นเงี้ย พอศัตรูมาตีแล้วมันก็จะเคาน์เตอร์กลับไปนะครับ คือผมใช้ไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็เลยอัพมาแค่1พอไว้แบบเผื่อฉุกเฉิน เผื่อไปกดเดิน แบบพอเผื่อแบบไว้ก่อนเผื่อผมไปกดโดนอะไรแบบเนี้ย แบบพอกดโดนปุ๊บมันก็จะได้เคาน์เตอร์ให้เลย Moonblade Dance ก็อัพเต็ม12ของ Moonlord ก็12อันนี้ก็ Flash Stance เอามา11เลยเพราะว่าผมใช้บ่อยมาก เวลาผมจะใช้ EX 90เนี่ย EX ก็เต็ม อันนี้ก็ เต็มแล้วก็ EX 90ก็อัพมานะครับ ก็คือว่า มันต้องใช้ Flash Stance มันถึงจะใช้ได้ก็คือ กด shift วิ่งแล้วก็กด skill สมมุติว่าผมเอา skill ไว้ช่อง Z อะ เอา Flash Stance ไว้ช่อง Z อะสมมุติ แล้วก็ ผมวิ่งไปแล้วกด Z แล้วกดคลิกเมาส์ซ้ายตีรัวๆ แล้วมันจะปล่อยออกมานะครับ สามารถใช้ได้เรื่อยๆเลย คือเป็นอะไรที่โคตรโกงมากโกงจริงๆ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรมาก นี่ก็จะเป็นวิธีการอัพสกิล Moonlord สายมั่วๆของผมนะครับ คือ PVE ผสม PVP นะครับ ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับสาย Moonlord ของผมในสไตล์ของผมเองก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้ามีอะไรก็สามารถติดต่อผมได้ในเกมนะครับ ชื่อนี้เลย i3 โอชิคุงหรือ ทางแฟนเพจนะครับ ก็ มีอะไรสอบถามก็สามารถติดต่อมาได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ